หาตัวเองให้เจอแล้วคุณจะมีความสุขโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สิ่งแรกที่เราควรจะหา เราจะต้องรู้ก่อนคัดออกมาเลยว่า เรามีความเชี่ยวชาญอะไรบ้าง เรา list รายการออกมาเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ การพูด ทักษะหรือสิ่งต่างๆ ที่เราทำสม่ำเสมอ แล้วเราเกิดความชำนาญนั่นแหละครับ คัดออกมาได้เลย อันดับที่ 2 สิ่งที่เราคลั่งไคล้ เราลุ่มหลง เราคลั่งไคล้เราอยู่กับอะไรนานๆ แล้วเราไม่เบื่อ เราทุ่มเทกับมัน แล้วเรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การเล่นกีฬา การแต่งตัว การดูแลสุขภาพ หรือการดูสื่อออนไลน์ สิ่งต่างๆ เหล่านี้คือเป็นสิ่งที่เราคลั่งไคล้เรา list รายการออกมาให้หมดว่าเราคลั่งไคล้อะไรบ้าง แล้วเราเอาความเชี่ยวชาญกับความคลั่งไคล้มาบวกกัน แล้วดูซิว่าทั้งสองอย่างเนี่ยเราจะเสริมกัน เราจะต่อยอดกันทำอย่างไรให้เรามีรายได้จากสิ่งที่เราเป็น แล้วสิ่งนี้ครับจะทำให้เราเองมีความสุข และเกิดความมั่นคงในชีวิตและจิตใจของเราตามมา ลองดูนะครับ ไม่ยากเลย สิ่งที่คุณชำนาญและสิ่งที่คุณคลั่งไคล้เอามารวมกัน และคุณจะมีความสุขเอง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ